สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตไร่ชาแปลง
กับ
สองพัน กันเนาะ
กับ
กับ
สตรอเบอรี่
ใช่เราจะทำเป็นสอง อี พี นะครับ อี พี แรกก็คือไปไร่ชาก่อนหลังจากนั้น อี พี สอง เราจะเป็นไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลนเนาะคิวซังเนาะแต่ที่แน่ๆอยากจะบอกว่าหลังจากที่ฝนตกอากาศหนาวเย็นหลังจากนั้นท้องฟ้าอย่างที่เห็นตอนนี้เป็นสีอะไรคิวซัง
สีฟ้าท้องฟ้าใส
ใสกิ๊กเลยใช่ไหม
นี่มีแดกอ่ะ
มีแดดด้วยตอนนี้นะ เที่ยง ท่านผู้ชมเที่ยงสี่สิบหกนาที
พ่อ
ครับ
กี่กี่องศาไปดู
ไปดูให้ไปดูให้หน่อย ไปดูให้หน่อยอีคิวซังว่าเที่ยงวันนี้ขนผ้าออกมาตากกันแบบนี้เลยท่านผู้ชมด้วยเหมียว
พ่อ
ฮะ
มันขึ้นมามาดูดิ
ขึ้นมาเท่าไหร่
นี่
นะ เอารอดรอด นี่ อีคิวซังบอก มันขึ้นมา โอ้โหตอนเที่ยงยังไม่ถึงยี่สิบองศาเลยท่านผู้ชม สิบเก้าจุดห้า โดยประมาณโอ้ว้า อุณหภูมิตอนนี้ ดู อันนี้คือเรียลไทม์สดๆเลยเนาะนี่ สิบเก้าจุดห้า องศาหนาวไหม หนาวไหมวันนี้
เอา
เมื่อเช้าหนาวมากเลยใช่ไหมเมื่อเช้าเก้าองศาครับท่านผู้ชม หนาวได้ใจ
พ่อเก้าองศานี้เขาดีรถมาใช่ไหม
ฮะ เก้าองศาก็จะอยู่ตรงนี้ครับพี่คิวซังนี่ตรงเลขสิบนี่เลยเห็นแดงๆนี่ไหม
เห็น
แดงๆเนี่ยมันจะไหลลงมาเพราะว่ามันเป็นปลอด วัดอุณหภูมิ
นี่ไง
ใช่ครับไปงั้นเราไปไล่ชากันดีกว่าครับไปกันครับ
นะครับ
ฮะตอนนี้เราก็ใช้เส้นทางบ้านขอบดงบ้านนอแลเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ในการเดินทางมานะครับก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับเห็นเนินด้านหน้านะครับท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะมี หลายๆท่านถามมาว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะครับก็คือจะอยู่ด้านหน้าของเรานะฮะเลี้ยวซ้าย
ดูซ้าย
ซ้ายด้านหน้านี่เลย
ต้องเห็นป้าย
ต้องเห็นป้ายใช่ครับป้ายเล็กๆนะไม่ใต้ป้ายไม่ใหญ่นะคิดนะ
สมแปดเลย ใช่ครับ
จะเป็นป้ายเขียนบอกว่าแปลง สองพัน นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย
นี่สองพันอยู่นี่ครับ
ใช่ครับแล้วเราจะเห็นด่านปิดตรงนี้นะด่านนี้จะเปิดตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเราก็ตรงไปครับ
ตรงไปแล้วก็เห็นทางแยก
ใช่ครับตรงไปเรื่อยๆ
พ่อ
ครับ
เราไม่ขับรถไปเราจะ เดินไป
เราจะเดินไปเหรอ ไหวไหมอ่ะ
เราขับรถไปดีกว่า
<laughs> ต้นไม้สองข้างทางที่เห็นนะครับจะเป็นต้นไม้ที่ ปลูกทั้งหมดเลยนะครับด้านซ้ายของเรานี่คือมีทั้งต้น กระถิน ไม่ใช่กระถินไว้กินนะครับกระถินไต้หวันแล้วก็ต้นเมเปิลนะครับต้นสนนะครับจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นทั้งหมดเลยเนาะอิคิวซังเนาะ
ครับ
ต้นไม้ที่ปลูกแถวนี้พ่อของ พ่ออิคิวซังนะครับตาของอิคิวซังเป็นคน มาปลูกเองนะครับเมื่อก่อนตาของอิคิวซัง
พ่อ
เป็นพนักงานป่าไม้นะครับแผนกป่าไม้ของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางพ่ออิคิวตาของอิคิวซังเดินปลูกหมดเลยอิคิวซังแถวนี้ เนี่ย
ตา พ่อตาเหรอ
พระเฒ่าตาลใช่พระเฒ่าตาลของอีคิวซัง เนี่ยต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นป่าปลูกมาเลยนะครับนี่กำลังจะขับผ่านต้นเมเปิลเลยนะครับ
บุกเลยเหรอ
อืม สมัยก่อนย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจาก ดอยหัวหัวโล้นโล้นๆเลยนะครับไม่มีต้นไม้เลยสักต้นนะ ตอนนี้ผ่านมากี่ปีแล้วอ่า
เดี๋ยว
โอ้เราคงต้องได้เดินหน่อยหนึ่งแล้วไอคิวซังเอ้ย โหอัปเดตล่าสุดด้วยเดี๋ยวเราอัปเดตเรื่องอ่า ต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวด้วยเลยเนาะไอคิวซังเนาะ ดูสิที่เราเห็นตอนนี้คือ มันเป็นอะไร
ลงเดี๋ยว
ใบมันร่วงไปเยอะมากพอสมควรแล้วนะ ฮะเราจอดใต้ต้นนี้เลยแล้วกันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
อ่ะเดินกันครับ อ่าโอเคท่านผู้ชมไหนๆเรามาที่ไร่ชาแล้วเราก็เลยอัปเดตต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาว
อ่ะพ่อ
ครับผมอ่าคิวซังกดประตูให้พ่อหน่อยตอนนี้รถไม่สามารถลงไปด้านล่างได้แล้วนะท่านผู้ชมต้องทำยังไงคิวซัง
เดิน
เดินเท่านั้นเนาะไป
นี่เขาบอกว่าห้ามบินลน
อ๋อใช่ห้ามบินโดรนก่อนได้รับอนุญาตลูก ดังนั้นช่วงนี้เราก็เลยไม่ค่อยได้บินกัน และอีกอย่าง
เราดีบินที่บ้านเราอย่างเดียว
อ่าใช่เราเราบินที่บ้านเราอย่างเดียวเพราะว่าเราอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่าด้วยเวลาบินโดรน
ตรงไหนอ่ะ
นะครับถ้าไม่แจ้งก่อนเนี่ยเขาจะหาว่าเราแอบสอดแนมเขานะอีคิวซัง ดังนั้น <coughs> ช่วงนี้ประเทศเขาเริ่มวุ่นวายกับภาวะสงครามอะไรก็ระแวงไปหมดละเนาะ
พ่อ
ครับผม
ที่พม่านี้เขามียาพิษด้วยเหรอ
ยาพิษ มีทุกที่แหละลูกแต่ว่า เขาไม่ได้เอาไว้ใช้ ฆ่าคนไงเขาเอาไว้ทำอย่างอื่นแทน
เอาที่คนร้ายหยิบยาพิษมาเรา เอาใส่ยาพิษแล้วก็เขาให้ตายเหรอ
<laughs> ไม่มีละตอนนี้ไม่มีอย่างนั้นละ
เมื่อเมื่อสมัยก่อนเขามีไหม
เมื่อสมัยก่อนน่าจะมีอยู่ครับ อ่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุด ใบ ต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวเป็นยังไงที่สั่ง
ล่วงไปหมดแล้ว
ร่วงจะหมดแล้วนะท่านผู้ชม
นี่หรือใบนี้เอง
อืมใช่หลังจากนี้ไปนะครับเขาจะพักตัวของเขาน่ะประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะครับพักเพื่อที่จะอ่าพร้อมที่จะแตกตาดอกนั่นเองนะครับ หลังจากนี้อ่ะหลังจากที่มันร่วงเนี่ยมันก็จะพักตัวอยู่กิ่งแห้งๆเหมือนมันแห้งนะจริงๆมันไม่แห้งนะครับมันก็เหลือแค่กิ่งอย่างเดียวนะ
พ่อ
ครับ
ทำไมทำไมหนอนไม่เจาะเลยอะ
ทำไมหนอนไม่เจาะเจาะอีคิวซัง ลูกเห็นไหมเนี่ยที่ที่รูนะเห็นไหม อันนั้นรูหนอนเห็นไหมใช่รูหนอนเจาะเลยเนี่ยมาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เจาะ
เนี่ยเหรอ
มันโดนเจาะหมดแหละอีคิวซังเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหม นี่อันนี้ก็โดนเจาะเนี่ย ต้นซากุระนะครับต้นนางพญาเสือโคร่งเนี่ย เป็นไม้ประเภทอาอายุไม่ยืนนะครับดังนั้นปลูกได้สักพักสักช่วงหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มโดนหนอนหรือว่าโดนแมลงอะไรเนี่ยเจาะนะดังนั้นจะต้องมีต้นที่สแปร์ไว้อยู่ก็คือถ้า เราอยากจะปลูกเชิงสถานที่ที่ให้อยาก คนมาเที่ยวตลอดเวลาแล้วก็มีสลับสับเปลี่ยนเนี่ย <coughs> จะต้องมีต้นที่ปลูกแซมระหว่างต้นพร้อมด้วยแล้ว แต่ว่า <coughs> แต่ว่าบนดอย Angkhang เนี่ย ถามว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมมันก็ใช่แต่ว่า เจ้าหน้าที่ไม่ได้มีเวลาที่จะมาสับเปลี่ยนต้นไม้ให้ เราได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆเนาะดังนั้น
ไหนพม่าอยู่ไหน
พม่าอยู่หลังดอยนี่ลูก
อ๋อพม่าอยู่หลังดอยเนี่ย
ใช่ นี่อันนี้คือแปลงชาดูฮะไร่ชาชาเป็นชั้นๆเลย
<coughs> ในชาแปลงสองพัน
ใช่นี่ไร่ชาแปลงสองพันอ่าทำไมถึงได้ชื่อว่าไร่ชาแปลงสองพันรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมอ่าจำอีคิวต้องจำไว้นะถ้าเผื่อมี แฟนเพจหรือว่า เพื่อนๆหรือว่ามี คนมาถามทำไมถึงได้ชื่อแปลงสองพันเพราะว่าที่นี่เริ่มปลูกชากันในปีสองพันนั่นเองเนาะอีคิวซังเนาะ เราก็เลยได้ชื่อแปลงตรงนี้ว่าไร่ชาแปลงสองพันนั่นเองนะฮะ
พ่อ
ครับ
หรือว่าเราเดินไปถึงตรงนู้นก็ได้ที่
ที่ระเบียงนู่นเหรอ
สะพานอ่ะใช่
จะเดินไปอยู่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเดินไม่ไหวแน่เลย
<laughs> เราอยู่ข้างบนนี่ก็พอแล้วแหละแล้ววันนี้เรามาอัปเดต บรรยากาศไร่ชาดูท้องฟ้าโอ้โห
<coughs> ท้องฟ้าสดใส
ท่านผู้ชมเอ้ย ดูสีท้องฟ้านี่คือแบบ
เนี่ย
เป็นสีฟ้าแบบ
ตอน ตอนกลางคืนฝนตกตอน ตอนกลางวันไม่ฝนตกท้องฟ้าใสมาก
อืม ใช่วันก่อนวันก่อน
บางก่อน
ใช่
บางบางก่อนนี้โอ้โหฝน ดอย Angkhang อ่ะฝนลูกอยู่ดอย
ตกหนักเลยเนาะ
Angkhang ใช่ไหม
ใช่
ฝนตกหนักมากเลยอ่ะ
โอ้ฝนตกหนักมาก
แล้วก็ไฟดับด้วยอ่ะ
อืมใช่ฝนตกทีไรไฟดับทุกทีเลยเนาะ
ใช่
มันเป็นอะไรที่คู่กันเลยครับสำหรับ อ่าดอยๆเหมือนอย่างเรานี่นะครับอ่ะโซนข้างบนร่วงหมดแต่ว่าเดินมาอีกนิดนึงโซนที่ถัดจากด้านบนลงมายังร่วงไม่หมดน้อยคิวซังเนาะยังมีใบ
หรือใบ
พอสมควรนะครับดังนั้นปีนี้ คาดเดานะครับว่าเขาจะ เป็นยังไงเขาจะบานใช่ไหม
ใช่ครับ
ดอกซากุระสีขาวเนี่ยจะบานคาดว่าน่าจะประมาณ นู่นเลยครับ เหมือนปีที่แล้วนั่นแหละประมาณ
ถึง ถึงกำดาไหม
เลยธันวาไปแน่ๆเลยน่าจะประมาณต้นต้นต้นมกรานะครับ
<coughs> มกุฎา
หรือว่าจะอาจจะเป็นตอนกลางเดือนมกราก็เป็นได้
ไงซากุระใช่เหรอ
อ่าใช่ซากุระญี่ปุ่นนู่นยังยังร่วงไม่หมดเลย
ไงดังด้วยอยู่นี่อ่ะ
ใช่ใช่นั่นพม่านั่นแหลมแหลมนั่นพม่าอยู่ดอยแหลมแหลมนู่นเห็นไหมนั่นแหละฐานพม่าอยู่ตรงนั้นนี่คือสัง
ไหนดูดูตาเราต้องเดินไปอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่พม่าฝั่งโน้นต้องเดินไปอย่างเดียวรถไปไม่ได้ มอเตอร์ไซค์น่าจะได้แต่ว่า ถ้าจะให้ขึ้นไปถึงตรงฐานเนี่ยต้องต้องเดินขึ้นไปอย่างเดียว
เราลูกอยากเดินขึ้นไปดู
โอ้โห ต้องหาโอกาสเดี๋ยวต้องประสานหลายทางเลยล่ะกว่าจะเดินข้ามไปได้นะ
แล้วคนมันต้องเดินแบบเราเราต้องเอาน้ำพกมาด้วย
ใช่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่งั้นเราจะไม่มีโอกาสเดินขึ้นไปถึงแน่นอนนะ
เพราะว่าเราไม่ไหวนะมันมันใหญ่มากเลย
ใช่ ใช่ นี่นี่มุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายคลิปสวยมากนะครับ
ไฮไลท์อ่ะ
ใช่ มันมีต้นซากุระสีชมพูตรงนั้น แล้วก็สีขาวคู่สลับกันเลยนะ ขาวแล้วก็ชมพูอย่างสวยเลยต้นนี้ครับ
เนี่ย พ่อ อันนี้พลังงานสูงโค้งแล้วก็ตรงตรงนี้อ่ะ
ใช่ มุมนี้เลยเนาะอิคคิวซังเนาะที่เราถ่ายปีที่แล้วนะ
ครับ
แล้วก็อิคคิวซังมาได้เพื่อนที่นี่ด้วย เนาะเพื่อนเพื่อนอิคคิวซังอยู่อ่า
เพื่อน
ฉะเชิงเทรานะ
เชิญเช่า
ใช่ เพื่อนจำได้ไหมชื่อชื่อชื่ออะไร
ไม่รู้หรอก
<laughs> จำไม่ได้ละอิคคิวซังจำไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องให้อ่ามารายงานตัวละว่าคนไหนเนาะเงี้ยเรามาถ่ายรูปกันตรงนี้เล่นกันตรงนี้จำได้ไหมนี่ครับเป็นมุมสวยๆของไร่ชาแปลงสองพันครับผม
ใช่ เราอ่ะพ่อ พ่อ ลูกอ่ะยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
มันมันสวยมากเลยนะ
ใช่ มันสวยมากเลยนะ กิ่ง เขากำลังเอ็นเอียงไปแบบปีนี้โตกว่าปีที่แล้วนะครับ ดอกน่าจะดกแล้วก็สวยกว่าปีที่แล้วแน่ๆเลยนะครับ
ที่ที่มันสนออกดอกนิดนึงอ่ะ
โอ้ใช่ ปีนี้ที่มันสนทำไมถึงออกก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคงแก่แดดแล้วแหละมันถึงออกก่อน <laughs> เนาะเออบรรยากาศประมาณนี้ท่านผู้ชมไร่ชา
ใช่
เราไม่สามารถที่จะใช้รถลงไปได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเริ่มมาเยอะกันขึ้นเรื่อยๆ
พ่อ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะปิดทางเข้าตรงนู้นแล้วก็ให้เดินลงมานะครับ
แต่
เดินลงมาได้ แต่ว่าครับ
แต่พ่อ แต่ว่าห้าม ห้ามถ้าใครแอบมาตรงนู้นขับรถลงมานี่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ ทางนี้ไว้สำหรับเดินลงมาเท่านั้นห้าม ให้รถผ่านโดยเด็ดขาดเนาะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ใช่
ของไร่ชาแปลง สองพัน นะครับ อัปเดตดอก นางพญาเสือโคร่งสีขาวนะครับ เป็นมุมไฮไลท์เลยนะครับ มาเที่ยวดอย Angkhang แล้ว <coughs> ไม่ได้มาถ่ายบรรยากาศมุมนี้ถือว่าพลาดนะครับเนาะ
พลาดพลาดคิด
ใช่แต่ถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้ ยังไม่ได้เจอนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านเห็นนะ ข้างบนร่วงหมดแต่ข้างล่างโซนด้านนี้ยังร่วงไม่หมดเนาะคิวซังเนาะ
นี่เห็นใบไหม
ใช่ยังเห็นใบอยู่เลยนะ ดังนั้น ยัง ตอบไม่ได้ว่าจะบานเมื่อไหร่นะครับ ผมต้องรอดูให้เขาใบร่วงหมดต้นก่อน เราถึงจะตอบได้ว่าอีกกี่อาทิตย์เขาจะเริ่มบาน แต่ที่แน่ๆ คาดเดานะครับ น่าจะบาน ตรงกับปีที่แล้วก็คือช่วง ประมาณ หลังวันที่ห้านะครับ มกราไปน่าจะเริ่มบานแล้วก็เริ่มสวยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นคิดว่าจะบานยาวๆไปอีกจนถึงเกือบเกือบสิ้นเดือนเลยเนาะใครมีแพลนอยากจะมาชมบรรยากาศไร่ชา แล้วก็มีต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาว แล้วก็บรรยากาศทะเลหมอกยามเช้านี่ ถ้ามาช่วงนี้ให้มาเช้าหน่อยนะครับ เราจะเห็นทะเลหมอกที่อยู่ในแอ่งด้านหน้าของเรา มุมนี้น้อยคิวซังเนาะ
เนี่ยมันได้อยู่แอ่งนี้นะอยู่แอ่งนู้นกับอยู่แอ่งนี้
ใช่ ใช่ จะอยู่แอ่งแล้วก็มองไปจนสุดเขาฝั่งนู้นเลยเนาะ เหมือนกับเป็นแอ่งน้ำ
พ่อ
ขาวๆเลย
ลูกเคยถ่าย ถ่ายอันเนี้ยมองไปนู่นแล้วก็ถ่ายอ่ะ
ใช่ลูกเคยถ่าย แต่ตอนนี้ปีนี้พ่อถอดเลนส์ถอดกล้องออกหมดละ เดี๋ยวค่อยประกอบให้คิวซังถ่ายใหม่แล้วกันเนาะชอบเหรออยากถ่ายแล้ว
อยากถ่ายอ่ะ
<laughs> นี่คิวซังอยากถ่ายแล้วคิวซังเดี๋ยวค่อยประกอบร่างให้อีกทีนึงแต่ถ้าใครอยากจะอ่าอะไรนะ เอาไปใช้ต่อทักแอดมินมานะครับเป็น Canon ดี แปด ดี แปดสิบ นะครับไม่ค่อยได้ใช้ละเพราะว่าช่วงนี้จะใช้มือถือแล้วก็อ่าอะไรนะ
กล้อง
แล้วก็กล้องเล็กแทนนะครับเพราะว่ามันสะดวก แต่ <laughs> ถ้าใครอยากเอาไปถ่ายรูปเก็บภาพบรรยากาศอะไรพวกนี้ยังใช้ได้อยู่นะติดต่อแอดมินมาแล้วกันเนาะ
พ่อ ทำไมพม่า พม่านี้เราไม่เห็นบ้านเขาเลยอะ
พม่าเราไม่เห็นโลกมันอยู่หลังเขานู่น
อ๋อมันมีต้นไม้อ่ะบังไว้
บรรยากาศ ใช่มันมีต้นไม้วันนี้เราไม่พาเดินไปที่ด้านล่างเนาะคิวซังเนาะใครอยากจะมาเที่ยวก็สามารถลงไปถึงได้แต่ว่าเดินลงไปก็สบายๆแต่ตอนกลับก็จะ
ครับ เหนื่อย
เหนื่อยหน่อยใช่ไหมคิวซังเนื่องจากว่าเราเดินขึ้นมากันแบบยาวๆไกลๆเลยนะวันนี้ก็เก็บบรรยากาศนี่ไร่ชาแปลง สองพัน นะครับอัปเดตดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวกันนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงแต่ที่แน่ๆถ้ามายืนออกแดดยืนนะถามว่าแดดร้อนไหมแดดไม่ได้ร้อนนะลมโคตรเย็นเลยเย็นไหมคิวซัง
เห็น
เย็นยิ่งอยู่ในร่มยิ่งเย็น
พ่อ
ก็อุณหภูมิไม่ถึงยี่สิบองศานะเย็นกว่าในห้องแอร์อีกครับ
พ่อครับ เนี่ยถ้ายินตรงนี้แล้วก็มีเอ่อซากุระแล้วก็ยินสวยๆอ่ะ
ใช่มันลงตัวมากเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
มุมเนี้ยมุมโปรดของหลายๆคนเลยนะครับพี่ช่างภาพพี่นักวาดนะ
นักนักวาดที่พี่เขาวาดตรงเนี้ย
ใช่เขาวาดเสร็จแล้วก็เขาเอาไปโชว์ผลงานที่เชียงรายนะครับเราไม่ได้ไปตอนเดือนตุลาเสียดายมากเนื่องจากว่า
เชียงราย
ใช่เราติดภารกิจน้อยคิวซังเนาะเราต้องเข้าเชียงใหม่
พ่อ เชียงรายนี่ลูกเคยไปไหม
เคยสิวันนั้นที่ไปบ้านป้านอมไงที่พะเยาจำได้ไหม
ที่เชียงรายเออทำไมเขาไม่เห็นบ้านเขาอ่ะ
เห็นบ้านใครบ้านคนบ้านพี่พี่อ่าที่วาดรูปนั่นเหรอ
ใช่
เราไม่ได้ไปไงเราไปก่อนหน้าที่อ่าพี่เขาจะจัดงานไงนะโอเควันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะคิวซังเนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการออกมาเก็บบรรยากาศนี่อัปเดตไร่ชาแปลง สองพัน แล้วก็ดูต้นดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวและสีชมพูที่อยู่ที่นี่ว่าใบร่วงหมดหรือยังใกล้บานและยังนะครับตอบได้ตอนนี้เลยนะครับว่าตอนนี้ใบร่วงยังไม่หมดนะครับใบร่วงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็จะเริ่มร่วงหมดต้นแล้วนะครับแล้วก็รอการเขาเรียกว่ารอให้ต้นมันพักฟื้นประมาณเกือบเกือบเดือนหนึ่งนะครับก็คือน่าจะร่วงหมดต้นเนี่ยประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะแล้วก็ มันก็จะเริ่มออกดอกนะถ้าเดาไม่ผิดก็คือประมาณต้นเดือนมกราเลยนะครับปีนี้อาจจะเลทๆหน่อยเนาะก็ plan กันดีๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาชมบรรยากาศดอกนางพญาเสือโคร่งสีขาวสีชมพูมุมนี้นะครับซึ่งอยากจะบอกว่าสวยทุกปีนะ
สวยทุกปี
ไม่มีปีไหนไม่สวยละหลังจากนี้ไปก็จะเริ่ม สวยแล้วก็อากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงเรื่อยๆแล้วนะครับอย่างวันนี้อุณหภูมิก็ลดฮวบฮาบเลย
เนี่ยเมื่อวานอ่ะโคตรหนาวอ่ะ
ใช่เมื่อวานโคตรหนาวเลยคิดซังบอกทั้งวันหนาวตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
เนี่ยลูกใส่เสื้อห้าแล้วก็
กางเกงสองตัว
เออ ใช่ครับมันโคตรหนาวอ่ะ
<laughs> โคตรหนาวเลยท่านผู้ชมใครอยากมาหนาวๆนะแนะนำว่ามาเที่ยวดอยอ่างขาง
ให้มาที่ดอยอ่างขาง
เนาะรับรองว่าได้หนาวแน่นอน
แล้วก็เห็นทะเล
นอนสั่นๆฮะ
ทะเลหมอก
อ๋อใช่ทะเลหมอกช่วงนี้อาจจะไม่สวยมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาแล้วเนาะแต่ก็ไม่แน่
ช่วงที่เมื่อสนพ่อพ่อเคยไปถ่ายสวยไหม
ใช่ สวยมากเลยไม่แน่อาจจะสวยก็ได้พรุ่งนี้นะรอดูอีกทีแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจมาเที่ยวดอยอ่างขางว่าอยากจะมาชมดอก เอ่อนางพญาเสือโคร่งสีขาวมุมนี้แบบสวยๆก็ plan กันดีๆแล้วกันเนาะเราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแบบต่อเนื่องแล้วครับอัปเดตให้แบบ แบบว่าจะได้เตรียมตัวทันนะครับจองรถหรือว่าตัดสินใจอะไรกันในการเดินทางกันอีกทีหนึ่งครับ
หรือว่า หรือว่า เราดี ลงไปแล้วก็จอดรอแล้วก็จอดรออะไรนะแขกเราอะ
อ๋อยังเรายังไม่มีลูกค้าลูกค้ายังไม่ได้ทักมา
ทุกค้าที่เราไปส่งที่เชียงรายอะ
ใช่ยังไม่ทางเชียงดาว
เชียงดาว
ใช่มามาวันที่ยี่สิบสองท่านผู้ชมวันที่
ยี่สิบสองลูกไม่ไปนั่นเพราะว่าลูกไปโรงเรียน
ใช่อิคคิวซังต้องไปโรงเรียนนะครับดังนั้นอิคคิวซังไม่ได้ไปด้วยแต่ จะมีอะไรดีๆให้ชมหลังวันที่ยี่สิบสองแน่นอนคอยดูแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเราจะไปอัปเดตไร่สตรอเบอรี่ไป บ้านนอแลกันนะครับบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงสตรอเบอรี่ออกหรือยัง รอติดตามรับชมได้เร็วๆนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรนะครับคิวซัง
อย่าลืมกดให้แชร์สั่งด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
<coughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ